ฉันคือเมฆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ Teacher โมในกิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยที่ สิบเก้า ฤดูกาลเรื่องที่ สาม เรื่องฤดูฝนกันนะคะ เราพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะสภาพอากาศ วัฏจักรของการเกิดฝน และเด็กๆนะคะก็จะได้รู้เกี่ยวกับประโยชน์และโทษของฝน และรู้จักปรากฏการณ์ทางธรรมชาติในฤดูฝนนั่นเองค่ะ ลักษณะสภาพอากาศของฤดูฝน ในฤดูฝนนะคะ เด็กๆอากาศก็จะชื้นมีฝนตกบ่อย ท้องฟ้าก็จะมักมืดครึ้มนั่นเองค่ะเด็กๆวัฏจักรของฝน น้ำในแม่น้ำโดนความร้อนจากดวงอาทิตย์ ก็จะระเหยกลายเป็นไอ ลอยขึ้นไปรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆ ก้อนเมฆก็จะกระทบความเย็นกลั่นตัวเป็นฝนนั่นเองค่ะเด็กๆ ประโยชน์ของฝน ฝนที่ตกลงมาทำให้ดินมีความชุ่มชื่น ต้นไม้งอกงามนะคะเด็กๆ พอฝนตกลงมานะคะ ชาวนาก็จะได้ปลูกข้าวนั่นเองค่ะ โทษของฝน เมื่อฝนตกนะคะ เด็กๆก็จะมีสัตว์มีพิษมากมายเลยนะคะ ออกมาจากที่อยู่อาศัย แล้วก็เด็กๆนะคะไม่ควรออกไปอยู่กลางฝน เพราะจะทำให้ไม่สบายและก็มีไข้นั่นเองค่ะ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติในฤดูฝน หากฝนตกทุกวันนะคะ เด็กๆก็จะเกิดน้ำขังแล้วก็น้ำท่วมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมหนังสือชุดกิจกรรมสร้างสรรค์ และให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ หกสิบสอง นะคะ โจทย์มีอยู่ว่าให้เด็กๆนะคะ ระบายสีและตัดภาพด้านล่างมาปะติดลงในช่องสี่เหลี่ยมของผังวงกลม เพื่อเรียงลำดับการเกิดฝนนะคะ อันดับแรกให้เด็กๆระบายสีภาพด้านล่างก่อน และให้เด็กๆนะคะ ตัดภาพจากที่เด็กๆระบายสีนำมาติดด้านบนค่ะ ในวันนี้ Teacher โมก็มีความรู้ดีๆมาเสริมประสบการณ์ให้เด็กๆเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ
ลอยไปลอยมา